ชาวราศีกันย์ ดวงดีโชคลาภวาสนาเข้าข้าง ในช่วงเดือนกันยายน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วมากับดวงอย่างแท้จริง สิ่งที่ท่านได้ทำหรือได้ลงมือทำเอาไว้จะสำเร็จเห็นผล หลายสิ่งหลายอย่างที่ดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิต สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องของเรานะครับ เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีกันย์ ต้องบอกว่าช่วงเดือนกันยายน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นใจและมากับดวงอย่างแท้จริง หลายสิ่งหลายอย่างที่ดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าสิ่งที่ท่านได้ลงทุนลงแรงก็จะสำเร็จเห็นผล ทุกสิ่งทุกอย่างโชคลาภวาสนาเข้าข้างและเป็นใจให้กับชาวราศีกันย์ ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านอยู่ถูกที่ถูกเวลา ไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันของท่าน เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องแบบนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว ถือว่าเดือนกันยายน หลายสิ่งหลายอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม ถือว่าชาวราศีกันย์ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดูดีไปหมด และสิ่งรอบข้างยังเอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้กับชีวิตของท่านไม่หยุดไม่หย่อน คำว่าดวงโชคลาภวาสนาเข้าข้าง สิ่งเหล่านี้ให้ความหมายว่า ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ไปสมัครงานหรือทำกิจการงานเกี่ยวกับประเภทไหน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะลงตัวไปหมด ถือว่าเดือนกันยายน ยังคงเป็นราศีกันย์ที่โดดเด่นที่สุดและโดดเด่นกว่าราศีอื่นเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน หรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มาจากดวงชะตาชีวิตของท่านล้วนๆจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาช่วยเหลือให้ความสนับสนุนในตัวของท่าน สำหรับเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านถือว่าดีอยู่แล้ว ยิ่งได้เริ่มต้นเดือนกันยายนยิ่งดีขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว เพราะชาวราศีกันย์ ท่านได้รับแรงอิทธิพลทรงพลังจากดวงดาว ที่ได้เคลื่อนย้ายไปแล้ว หรือกำลังจะเคลื่อนย้ายหลายดวงด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ ที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนย้ายราศีในวันที่1กันยายนที่ผ่านมา หรือจะเป็นดาวอาทิตย์ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนย้ายตำแหน่งในวันที่17กันยายนนี้ และดาวพุธจะได้เปลี่ยนแปลงตำแหน่งเคลื่อนย้ายอีกหนึ่งรอบ ส่วนดาวศุกร์ก็จะได้มีการเคลื่อนย้ายตำแหน่งภายในวันที่ 21 กันยายนเช่นกัน ซึ่งถือว่าทั้ง3ดวงดาวมีอิทธิพลต่อชาวราศีกัน และชาวราศีกันจะได้รับอานิสงส์ผลบุญจากดวงดาวที่กำลังเคลื่อนย้าย ถือว่าชาวราศีกันท่านจะมีความโดดเด่นทางโชคลาภวาสนา และหลายสิ่งหลายอย่างท่านจะได้มาจากดวงชะตาชีวิตของท่านล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นการงาน นับจากนี้ท่านก็จะได้ทำกิจการงานที่ดี และถูกอกถูกใจตัวของท่านเป็นอย่างมาก การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของท่านแบบเทน้ำเทท่า สำหรับข้อควรระวังและปัญหาต่างๆเกี่ยวกับชาวราศีกัน ในคลิปวิดีโอนี้ทางช่องของเรายังจะไม่พูดถึงเรื่องปัญหาเหล่านั้นโดยเด็ดขาด ทางช่องของเราจะหยิบยกแต่เรื่องราวดีๆที่มีโอกาสตามดวงโชคลาภวาสนาของท่าน และเรื่องราวที่จะหยิบยกขึ้นมาเป็นเรื่องราวที่พีคสุดๆสำหรับชาวราศีกัน และยังคงเป็นเรื่องราวที่ท่านรอคอยหรือรอคอยท่านอยู่ เรื่องราวที่นำมาเสนอให้ชาวราศีกันได้รับรู้ ต้องบอกได้ว่า ชาวราศีกันจะใจฟูขึ้นมาได้อย่างแน่นอน และยังคงเป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของท่านอีกด้วย เรื่องราวที่จะทำให้ท่านนั้นรู้สึกดีและมีความสุขเป็นอย่างมาก ทางช่องของเราได้คัดสรร3เรื่องราว3เหตุการณ์ ที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวราศีกัน เป็นเรื่องราวดีๆและส่งผลดีให้กับชาวราศีกันอย่างแท้จริง สำหรับเรื่องแรกที่เราหยิบยกขึ้นมาบอกกับชาวราศีกัน ไม่ว่าจะเป็นความโชคดีมีชัย ความแคล้วคลาดปลอดภัย และโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของท่าน ทั้ง3สิ่งนี้ก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวราศีกัน และสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาทำให้ชีวิตของชาวราศีกันดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา 3สิ่งนี้จะเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนโดยพร้อมเพรียงกัน ดวงชะตาชาวราศีกันณตอนนี้ ถือว่ายังอยู่ในจุดที่ดี หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเป็นใจและเอื้อประโยชน์ให้กับชีวิตของท่าน ในช่วงเดือนกันยายน จะมีหลายเรื่องหลายราวและหลายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน สำหรับบางเรื่องที่มีการเกิดขึ้นกับชีวิตของคนรอบข้าง ส่งผลให้ท่านนั้นเกิดความน้อยอกน้อยใจ ว่าสิ่งดีๆเหล่านั้นทำไมไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่านบ้าง และเมื่อไหร่จะถึงวันของท่านสักที แต่ในช่วงเดือนกันยายน สิ่งเหล่านี้ท่านจะได้รับโอกาสดีๆอย่างแน่นอน เรื่องที่ท่านตั้งหน้าตั้งตารอคอย ชาวราศีกันท่านก็จะสุขสมหวังดั่งใจหมาย ในเมื่อมีโอกาสให้ท่านนั้นรีบไขว่คว้าสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ หรือแม้แต่เมื่อมีโอกาสแล้ว ท่านยังคงไม่ชอบหรือว่ายังไม่พอใจในสิ่งเหล่านั้น แต่ขอแนะนำว่าให้ท่านนั้นอย่าปล่อยโอกาสแบบนี้หลุดลอยไปเป็นอันขาด เพราะโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นสักเท่าไหร่ เมื่อได้รับโอกาสให้ท่านนั้นทำมันให้อย่างเต็มที่และทำมันให้สุดความสามารถของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ใช้เวลา ถือว่าสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้ และจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอนาคตของชาวราศีกัน บางครั้งท่านอาจจะถูกลองใจ ให้ทำสิ่งที่ท่านไม่ชอบก็เป็นได้ แต่หลังจากนั้นก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเสนอกิจการงานดีๆให้ท่านได้ทำอย่างแน่นอน ความโชคดีมีชัยค่อนข้างที่จะดีแบบเห็นได้ชัด ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัว ชาวราศีกันไม่ต้องเป็นห่วง ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมและถูกปรับเปลี่ยนให้แตกต่างแบบเห็นได้ชัดอย่างชัดเจน สำหรับเรื่องเกี่ยวกับการแคล้วคลาดปลอดภัย ในช่วงชีวิตของท่านอาจจะอยู่ผิดที่ผิดเวลา และส่งผลให้ท่านนั้นลำบากในสถานการณ์ต่างๆแต่ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นกังวล ดวงชะตาชีวิตของชาวราศีกัน ถือว่าท่านเป็นคนที่โชคดีที่สุดในช่วงเดือนกันยายน จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือและเมตตาตัวของท่าน และจะเข้ามาฉุดรั้งชีวิตของท่านออกจากสถานที่ไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน ถือว่าเดือนกันยายนเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีกัน และยังคงเป็นเดือนที่ถูกโฉลกอีกเดือนหนึ่ง เรื่องต่อมาที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนของชาวราศีกัน ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านเด่นในเรื่องของการเงิน หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเป็นใจ บอกได้คำเดียวเลยว่า หลังจากนี้ท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือ และกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่จะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนเข้ามาคอย support กิจการงานของท่านแบบไม่ขาด ถือว่าการเงินในช่วงเดือนกันยายน เป็นเรื่องที่โดดเด่นที่สุด และโดดเด่นกว่าเรื่องอื่นๆอย่างแท้จริง ในช่วงเดือนกันยายน ทุกสิ่งทุกอย่างเอื้ออำนวยให้กับชีวิตของท่าน ส่งผลให้ท่านนั้นหาเงินเก่งหาเงินคล่อง ไม่ว่าท่านจะทำการงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จ กิจการงานการค้าการขายก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตา มีผู้คนมากหน้าหลายตาเข้ามาสนับสนุน มาจุนเจือชีวิตของท่านให้ดีขึ้น ถ้าหากมีการเปิดกิจการงานการค้าการขาย ท่านก็จะได้มีการเปิดสาขาเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นฟื้นตัวได้อย่างแน่นอน หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกันในช่วงเดือนกันยายน สิ่งเหล่านี้ค่อนข้างที่จะเข้าที่เข้าทางทุกอย่าง และค่อนข้างที่จะลงตัว ส่งผลให้บางคนที่ยังไม่มีการมีงานทำ ทำให้ชีวิตเขาเหล่านั้นค่อนข้างที่จะดีขึ้น และจะทำให้ชาวราศีกันมีกำลังใจใช้ชีวิตและตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ถือว่าเป็นเดือนที่สามารถตั้งหลักปักฐานให้ชาวราศีกันได้เป็นอย่างดี ดวงชะตาทางด้านการเงินของชาวราศีกัน ถือว่าอยู่ในจุดที่พีคที่สุด ถือว่าเป็นเดือนกันยายนเป็นเดือนที่ดีที่ทำให้ท่านนั้นได้เริ่มต้นตั้งหลักปักฐาน สร้างฐานะให้มั่นคงแข็งแรง ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่รอชาวราศีกันอยู่ เรื่องสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันในช่วงเดือนกันยายน ไม่ว่าท่านจะทำสัญญาและมีการต่อรองตกลงทำสิ่งต่างๆถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีกัน ท่านอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบที่สุด และยังคงได้เปรียบคู่สัญญาคู่ต่อสู้ของท่านหลายเท่าตัว ไม่ว่าสถานการณ์ที่ท่านได้ทำอยู่นั้นจะบีบบังคับให้ท่านนั้นตกเป็นรองก็ตาม แต่สุดท้ายท่านยังคงได้เปรียบทุกสิ่งอย่าง ถ้าหากมีการทำสัญญาต่างๆท่านจะไม่ได้เป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างแน่นอน ในช่วงเดือนกันยายน เรื่องผลประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าข้างตัวของท่าน และยังคงเป็นใจทุกสถานการณ์ หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเป็นใจเอื้อผลประโยชน์ให้กับชาวราศีกันเป็นอย่างมาก และถ้าหากท่านทำกิจการงานก็จะมีผู้คนให้ความสนใจ และยังคงสนับสนุนชาวราศีกันเป็นอย่างดี ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง ทั้ง3เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน และรอคอยท่านอยู่นั้น ให้ชาวราศีกันเตรียมตัวเฮ และเตรียมความพร้อมต้อนรับความโชคดีที่จะเข้ามาในชีวิต เกณฑ์ดวงชะตาโชคลาภวาสนาเข้าข้าง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจ สิ่งที่ได้ลงทุนลงแรงก็จะสำเร็จเห็นผลในเร็ววันนี้ สำหรับชาวราศีกันย์ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายนี้ ให้ทุกท่านน้อมรับคำทำนาย เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับดวงการงาน เปิดรับดวงการเงิน พร้อมกับกล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง เพื่อที่จะดึงดูดพลังงานดีๆที่อยู่รอบตัวของท่าน พลังงานคลื่นแห่งบุญนี้ จะช่วยส่งเสริมและหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านให้ดีขึ้น และให้ท่านนั้นอธิษฐานในสิ่งที่ท่านอยากจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่ท่านขอสิ่งที่ท่านนั้นอธิษฐานก็จะสำเร็จเร็วพลัน ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวราศีกันย์เคารพนับถือ ดลบันดาลให้ชีวิตของชาวราศีกันย์ มีแต่ความสุขความเจริญ ชีวิตร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และให้ท่านนั้นเป็นเจ้าของธุรกิจเงินล้านในเร็ววัน ขอให้สมพรปาก สาธุ คำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากชาวราศีกันย์คิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องชะยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ